ต่อไปเราจะมาพูดถึงการนับจำนวนรายการนะคะ การนับจำนวนรายการ เราสามารถให้เครื่องเนี่ยมันตั้ง นับจำนวน ตัวเลขแต่ละแถวที่เราจะบวกกันได้นะคะ การตั้งจำนวนรายการอยู่ที่คำว่า Item ซึ่งมันอยู่ที่สวิตช์ on off นะคะ off on print คือตีพิมพ์ลงบนกระดาษ แล้วก็ดีดไปที่คำว่า Item ตัวนี้ ทีนี้ตอนนี้โจทย์ที่เรากำลังจะบวกกันเนี่ย มันครูตั้งไว้เฉพาะรายการที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนให้มันไปตรงกับ สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้แบบนี้นะคะ เมื่อเราตั้ง การนับจำนวนรายการหรือ Item เรียบร้อยแล้ว เรามาดูโจทย์นะคะ ที่เรากำลังจะทำกันวันนี้นะคะ ทีนี้โดยปกติทั่วไป Item ที่พูดเนี่ยคืออะไร ตัวนี้คือจำนวนตัวเลขที่เรากำลังจะบวกกัน เพราะนั้นอันนี้ตัวเลขมันน้อยเนาะ เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วว่าทั้งหมดเนี่ยมันหกแถว แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเยอะกว่านี้ นะคะ เกิดเราบวกเลขกันเป็นหน้าๆเลย หรือว่า ยี่สิบสามสิบ รายการ เรา ต้องการให้เครื่องเนี่ยช่วย ทวนหรือนับรายการที่เราทำการคำนวณว่าเราบวกกันครบทุกตัวหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งตัวนี้ Item นะคะ เดี๋ยวเวลาเราพิมพ์สลิปออกมา เครื่องก็จะตีพิมพ์จำนวนแถว ที่เราทำการบวกกันทั้งหมดนี้ เดี๋ยวครูจะลองทำให้ดูทั้งสองแบบนะคะ ทั้งตั้งจำนวนและไม่ตั้งจำนวน แต่ตอนนี้เราตั้งไว้ที่การตั้งนับรายการก่อนนะคะ เราก็มาเริ่มต้นด้วยการ ล้างตัวเลข clear all นะคะจำได้ไหมคะ เวลาเราบวกตัวเลข เราจะต้องกดเครื่องหมายบวกหลังตัวเลขทุกตัวนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เครื่องก็จะไม่เอาเข้าไปบันทึกในระบบนะคะ หนึ่งร้อย บวก สองร้อย บวก สามร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อยหกสิบ บวก เก้าร้อย บวก พอดีครูตั้งไว้ที่ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ เมื่อเราต้องการคำตอบทั้งหมดกดเครื่องหมายดอกจัน นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำวิธีที่เราไม่ตั้งรายการนับ เราเอามาวางไว้ที่คำว่า print เฉยๆนะคะ ตอนนี้ครูไม่ได้ตั้งนับรายการแล้วนะ เดี๋ยวครูจะทำดึงสลิปออกมาให้ดูครั้งเดียวนะคะ ยอดตัวเลขเดิมเดียวกัน หนึ่งร้อย บวก สองร้อย บวก สามร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อยหกสิบ บวก เก้าร้อย บวก ดอกจัน เห็นไหมคะ คำตอบเหมือนกัน แต่สลิปจะออกมาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนักเรียนดูสลิป นะคะ เดี๋ยวเราดูสลิปกัน นะคะ นักเรียนเห็นไหม นักเรียนเห็นไหม ว่าสลิปอันแรก นะคะ ตัวเลขตัวแรกเหนือคำตอบ สองพันห้าร้อยสิบ จะมีตัวเลข ศูนย์ศูนย์หก แต่ รายการที่สอง ตัวเลขแบบเดียวกัน เห็นไหมคะ หน้าตัวเลข สองพันห้าร้อยสิบ ไม่มีตัวเลข ศูนย์ศูนย์หก แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการตั้งนับจำนวนรายการค่ะ